อีกหนึ่งภูมิปัญญานะคะ ก็คือหัตถกรรมเปลยวนค่ะ
อ่าทำไมถึงได้โอท็อป
เราได้เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้รุ่นสู่รุ่นนะคะ
อืม
เราไปถ่ายทอดความรู้ให้เขา
ค่ะ
แล้วเราก็มาทำเป็นกลุ่ม เรามาจดวิสาหกิจ เรามาจดโอท็อปจาก
อืม
สองดาวสามดาวตอนนี้เป็นโอท็อปห้าดาวแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
อ๋อ
อืม
ทำสืบสานจากแม่ขึ้นมาแล้วพัฒนาเพิ่มขึ้น
ค่ะ
โดยให้มีลวดลายหลากหลายค่ะเขาคือบอกว่าเขาทำแล้วเขามีความสุข
อา อ๋อ อา
เราก็จึงเอาความสุขตรงนี้มากระจายให้กับคนในชุมชนของเราค่ะ
ค่ะ
ทำเปยวนอยู่ค่ะ
อา หมุนหมุน อ่า หมุนเข้าหมุนออกนะคะ
อืม
ทำให้มันแน่นเป็น เป็นเส้นมันแน่น
บิดออกบิดเข้าค่ะ
พอแน่นเสร็จก็พาดกันมันก็จะเป็นเกลียวนะคะ
ค่ะ
ถ้าทำถูกมันจะเกลียวจะขึ้นค่ะ
การทำเกลียวเปค่ะ
เออ
เกลียวเปนะคะ
เออ
บิดออกบิดเข้าพาดนะคะออกกำลังกายด้วยการสาวนะคะ
ทำเกลียว เห็นไหม อา เสร็จแล้วสาว
ค่ะ
ไม่แก่สา
สาวค่ะ
ว สาว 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 กว่าจะมาเป็นแต่ละเส้นที่เอามาสานเป็นลายเนี่ยนะ
ค่ะ
อันนี้คือจุดเริ่มแรกเลยต้องเริ่มตรงนี้ก่อน
ด้วย จุดเริ่มแรกเลยค่ะ
เดินนู่นเลย
มันไม่ได้มาเป็นเกลียวให้เราใช่ไหมต้องมาทำเองเลย
ด้วย ไม่ค่ะไม่ไม่ได้มาเป็นเกลียวใช่ค่ะ
เส้นนี่ก็ต้องมาทำเอง
เออ อ๋อ
เขาไม่ได้
อ๋
เส้นนี้ก็มาทำเอง
มาเป็นเส้น
ด้วย
อ๋อเหรอ
อ
เราต้องเดิน
ฮะ
ที่ใช้เด็กเล็กๆนะคะ
ลูดเป็นเส้นเอง
เดินลูดได้อย่างเงี้ยลูดค่ะลูดให้เป็นเส้น
อ๋อเหรอ
นะคะ จากได้เป็นก้อนแบบนี้นะคะ
อา
จากก้อนเราเดินให้เป็นเส้นนะคะ
อ๋อมาแบ่งเป็นเส้นๆ
เนี่ยค่ะ
ที่
อย่างเงี้ย
ที่บอกว่าให้เด็กมาเดินเส้นคืออันนี้ใช่ไหมคะอ
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
ื
เนี่ยมาเดินให้เป็นเส้นนะคะ
ม
เด็กเดินกันสนุก
จากเส้นแล้วเราก็มาทำเป็นเกลียวนะคะ
อ๋อ อันนี้ขึ้นเลย
นี่นี่นี่ นี่นะคะ
อ๋อ
จากเส้นแล้วก็จะเป็นลวดลายแล้วค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นเปยวนโบราณนะคะ
จากนั้นพัฒนาไปที่ลายไหนต่อคะ
ค่ะ
ใส่ไม้
นี่นะคะ เราก็มาพัฒนาใส่ไม้ ใส่ไม้แต่เป็นนี้จะเป็นขนาดเล็กนะคะ
อ๋อ
เนี่ยเรามาพัฒนาใส่ไม้
เหมาะเอาไปใช้งานยังไงคะ
ก็คือเหมือนพอรุ่นใหม่ๆนะคะ เขาก็จะอ่านอนเปยังไงไม่ให้ติดตัว
อ๋อ
เราก็มีแบบให้เขาเลือกให้ลูกค้าเลือก จะเปแบบนอนเปยวนแบบโบราณ
อ๋อ
หรือจะเป็นเอาเปยวนประยุกต์ขึ้นมา
<chuckles>
ใส่ไม้เพื่อไม่ให้
มันจะไม่ติดตัว
ใช่
ติดตัว
อันนั้นมัน
มันจะไม่มาห่อเราใช่ไหมแล้วนอนยังไงไม่ให้ตก
นะคะ ไม่มาห่อเดี๋ยวเรา ขานอนยังไง ก็นอนลงตรงกลางสิคะมันจะไม่ตกค่ะ
อ๋อเหรอ
นี่คือ
อันนี้คือ
อันนี้เป็นเปชิงช้านะเราพัฒนาจากตัวเปที่นอนยาวๆนะคะเป็นเอาแขวนสั้นขึ้นไปแล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อ
สะดวกในเนื้อที่นะคะสำหรับคนที่มีเนื้อที่น้อยๆก็สามารถไปนอนเปเราได้นะคะ
อันนี้ก็ดีไซน์อีกแบบหนึ่ง
ดีไซน์อีกแบบหนึ่งค่ะจะเป็นขนาดเล็ก
ดีไซน์ให้เป็นชิงช้า
หรือว่าจะเป็นขนาดใหญ่
อืม
อันนี้พอนอนแล้วสามารถยืดได้สุดหัวสุดเท้านะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะมันจะมีความยาว
อ๋อจริงด้วย
อ๋อ นอน
โอ
เนี่ยค่ะ
ขวางเนาะ
ใช้
เป็นแบบนอนขวาง
่เนี่ยค่ะมันจะยืดได้สุดหัวสุดเท้านะคะค่ะ
อืม
อาค่ะ
มาชมเปสะดึงเด็กนะคะ
อ๋อ เป็นสะดึงเด็ก
เรามีตั้งแต่แรกเกิดนะคะยันเขาหัดเดินอยู่ในนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ
อื
อ๋อ
นะคะเด็กแรกเกิดแล้วคือเขานอนอยู่ในนี้แล้วเขาก็จะเดิน
ม
เดินเล่นได้เอ่อไม่ตก
หัดเดินอยู่ในนี้เลยค่ะ โดยที่เขาไม่ตกนะคะ
ซื้อหนึ่งครั้งเลี้ยงลูกได้เป็นโหลนะคะ
อืม อ๋อ
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะแล้วก็อันนี้ก็คือ
อันนี้ก็เหมือนโบราณเลย
อ่า
ใช่
เราดัดแปลงจากเปยวนโบราณนะคะมาพัฒนาใส่ไม้ขึ้นแล้วเปนี้ที่
อันนี้ย้อม
อ่าอาร์เทตินอนอ่ะ
ด้วย
ใช่ไหมก็คือเราย้อมด้วยแก่นสะเดา
แก่น แก่นสะเดา
อ๋
อ่ะอันเนี้ย
โน
เป็นสี
มันจะนิ่ม
อ
ธรรมชาติใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นสี
สี
นุ่มมาก
นี้ด้วยแล้วมันจะ
ธรรมชาติจาก
เลยอ่ะ
ค่ะ
สะเดา เออนุ่มจริง
อันนี้แล้วแต่ว่าลูกค้าที่จะสนใจงานธรรมชาตินะคะก็เราก็จะมีให้เขานะคะ
ค่ะอ๋อนี่ โอ้
ค่ะอันนี้เตียงไม้นะคะสำหรับโรงแรมรีสอร์ทหรือบ้านเล็กๆนะคะบ้านเล็กๆเราสามารถจัดใส่ตามมุมบ้านได้เลยค่ะ
อืม
นี่นะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
น่าจะนั่งสบาย
เนี่ยค่ะจากใหญ่มาเนี่ยจากเล็กเนี่ยมาใหญ่
อันนี้อันใหญ่สุด
ใหญ่นี่ก็จะเป็นเปยวนที่เราพัฒนาจากเปยวนโบราณนะคะเอามาใส่ไม้เอามาเพิ่มข้างเข้ามาทำลวดลายนะคะมันเราก็จะดึงราคาได้นะคะหลังนี้ก็คือ
เปลใหญ่ อันนี้นอนคู่ <chuckles> ค่ะ ค่ะ อา
สามพัน กว่าบาทนะคะ
อ
อ๋
ค่ะ
ื
มันก็
ม
อ
จะเริ่มด้วยสามร้อยกว่าบาทนะคะเปยวนเริ่มที่สามร้อยกว่าจนถึง ห้าพัน นะคะ
อ๋
นั่งได้ทั้ง
ค่ะ
อ
ครอบครัว
ค่ะ
เออใช่
มีอาจารย์มาพัฒนาให้เราว่าเอาของดีของสุพรรณบุรีให้อยู่ในชิ้นงานเราเราก็เลยว่าอยากจะเอามังกรที่เขาเชิดสิงโตตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่งนั่นน่ะ
อืม ค่ะ
เราก็เลยเอามาทำเป็นเหมือนการเชิดสิงโต
อ๋อ
นะคะเป็นลวดลายแต่ตัวที่มันเหมือนสิงโตจริงๆอ่ะจำหน่ายไปแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ เหรอคะ?
นี่จะเป็นแค่ลวดลายการเดินเส้น
อื
รูปแบบนะคะระวังรูปแบบเนี่ยค่ะ
ม ค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันนะคะ ก็อยากจะถามพี่เรือนแก้วอีกสักหนึ่งคำถามเลย ซึ่งถือว่า เป็นที่สนใจของผู้คนว่า เอ๊ะ ทำยังไงถึงจะบริหารจัดการวิสาหกิจชุมชน จนเรียกว่าได้ได้เข้าลำดับเรื่อยๆ จนจะกลายเป็นวิสาหกิจชุมชนดีเด่นติดอันดับกับเขา มีเคล็ดลับมีเทคนิคในการจัดการบริหารงานอย่างไรคะ
ก็คือใจแลกใจแล้วพร้อมกับเรามีเสริมรายได้ให้เขาด้วยค่ะค่ะ
อ๋อ
แล้วมีการแบ่งปันรายได้กันยังไงคะ
เรา ค่ะก็เรามีแบ่งปันนะคะสมาชิกทำงานได้ทุกขั้นตอน
ค่ะ
การหั่นการสับการบดการอะไรได้ทุกงาน
ค่ะ
สมาชิกทำงานทุกตัวเราก็แบ่งไปตามชิ้นงาน
ค่ะ
ทุกคนจะได้ไม่เท่ากันนะคะค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ นั่นก็คือเทคนิคของการเป็นผู้นำของพี่เรือนแก้ว แล้วได้ข่าวว่าจะได้รับ อ่า รางวัลอีกต่อไป มีเทคนิคอะไรบ้าง
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเดี๋ยว ปลาหม่ำนะคะปลาหม่ำของเราก็จะเป็นเมนูอาหารนะคะหนึ่งเมนูหนึ่งจังหวัดนะคะเป็นของหนึ่งจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะอันนี้เป็นด้านอาหารนะคะเปยวนเราก็ติดอันดับในประเทศนะคะเป็นหนึ่งในสิบของประเทศนางานหัตถกรรมดีเด่นนะคะ
อืม
ของหม่อมงามจิตค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวเองก็จะเป็น ผู้นำดีเด่น แต่ยังได้หรือเปล่ายังไม่ทราบนะคะอันนี้ค่ะ
คิดว่าน่าจะได้นะคะ
กำลัง กำลังเดินทางอยู่
ค่ะกำลังเดินทางอยู่ค่ะกำลังตัดสินอยู่ค่ะ
อ่า ค่ะค่ะ
ส่วนตัวนะคะแต่ถ้ากลุ่ม
ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
อื
จะ
ค่ะ
ม
และในท้ายที่สุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราคงจะต้องอ่าจากกันไปแล้วก็จะมีอะไรที่จะฝากในแง่ของด้านผลิตภัณฑ์ชุมชนอีกสักครั้งไหมคะ
ก็ฝากผลงานนะคะปลาหม่ำเปยวนนะคะหัตถกรรมบ้านแม่พระประจักษ์นะคะ อ่าศูนย์แปดเจ็ดถ้าติดต่อเรานะคะศูนย์แปดเจ็ด หนึ่งห้าแปดสี่ แปดศูนย์แปดนะคะ Facebook เรือนแก้วสังฆรัตน์เพจบ้านแม่พระประจักษ์นะคะ ค่ะ ขอฝากผลงาน เปยวนของเรานะคะไว้ในอ้อมใจของทุกๆคนนะคะทำด้วยมือสานด้วยใจใส่ความมั่นใจทุกๆมือของเรานะคะ
ท้ายนี้เราก็คงต้องจากกันและขอขอบคุณนะคะ คุณเรือนแก้วนะคะประธานวิสาหกิจชุมชนมาณที่นี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ แต่ท่านผู้ชมคะ พวกเรายังอยู่ที่สุพรรณบุรีอยู่นะคะ โปรดติดตามพวกเราต่อไปนะคะ บ๊ายบา
แล้วเจอกันค่ะ
ย